ฝนตกก็ต้องออกบ้างรดน้ำ เป็นรดน้ำรดน้ำต้นไม้อย่างนี้เหรอ นะแต่ฝนตกตรงรถอีกเหรอ
ต้องออกมาดู
นะ พี่พี่เขาหน้าตาโหดแต่เขาพูดจาเพราะๆนะเรียบร้อยเลย
ถ่ายหน่อยได้ไหมครับ ครับ
ระวังโอ้โหระวัง เอาได้แค่นี้ครับผมได้ครับเอาต่อนะ อ๋อ อ่ารถเลยไปเลย ถอยมา อันนี้ขยะไหมเนี่ย สวัสดีครับ อันนี้ขยะเหรอเนี่ย ต้องมาร่วมกลางไหมอ่ะ อ๋อไม่ใช่อ๋ออยู่นี่ โอ้ ก็เดินเที่ยวกันนะเนี่ย
ผมก็อยู่คันนี้อยู่เนี่ยที่มาตั้งเจ็ดปีแปดปี
อย่างนี้เราต้องแยกไหมเนี่ย แยกนี้เลย แยกขวดแยกอย่างนี้เหรอ โอ้นี่มันเกือบเต็มแล้วเนี่ย จุดเดียวที่เห็นไม่กี่ไม่กี่กี่กิโลอ๋อเข้าใจละ แล้วเราเห็นบางทีสุดท้ายมันจะอยู่ข้างบนเยอะเลย
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้แล้วมันขยะเราก็มีรีไซเคิลหรือว่ารีไซเคิลที่รถ
แล้วสิ่งที่แยกนี่มีอะไรบ้างนะครับมีขวดแก้ว
เดี๋ยวต้องถามว่า อันนี้อะไรนะนี่เก่งนี่ขวดแก้ว
ครับผม
อันนี้อะไร
พลาสติกครับ
พลาสติก
อ๋อพลาสติกด้วยนะขวดแก้วและพลาสติก
โอ้นี่มีของเกี่ยวนะเนี่ย อ่าเริ่มอ่านแล้ว
เอาละ
แต่เราคงไม่อยู่จนจบนะหมู
อะไรครับ
เราคงไม่อยู่จนจบ
ฮะ
เราได้ไอเดียเดี๋ยวก็เราคงเพน
อ่ะคุณผู้ชมก็ ร่วมกันฮะคนละไม้คนละมือแยกขยะแค่
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคิดภาพรวมก่อน
อ่ะโอเค
คือถ้าเกิดแยกมาปุ๊บมันก็ไอ้ต้องมาเทรวมอยู่ดีใช่ไหม
ครับ
คือต้องมีวิธีคิดเดี๋ยวต้องต้องเราต้องทั้งคิดทั้งระบบก่อน
ค่อยๆอ่าโอเคคุณผู้ชม
ถูกป่ะ แต่แยกได้ก็แยก อย่างน้อยก็แยกได้ขายเองก่อนก็ได้
แยกเบื้องต้นแยกขายเอง อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ไอ ได้ไอเดียเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมก็ทางบ้าน
หรือว่าใครมีไอเดียอะไรก็คอมเมนต์มาได้
ทางบ้านมีไอเดียอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะคุณผู้ชม
ร้านอาหารเหรอ
ใช่ครับ
ร้านนี้นะ
ใช่ครับ
คนได้ยัง ผมก็มีเชือกร้อยอยู่ไง เอาไปไหนเนี่ย
ไม้ถูพื้นนะ
ไม้ถูพื้นครับ
เอาเหรอ
ตามเซเว่นเขาทิ้งมาครับ
ไม้ถูพื้นจากเซเว่นทิ้งมาเอามาผูกโอ้โหไม่แต่คิดดูนะถ้าไม่มีเนี่ยก็ลำบากนะ
อุปกรณ์ครับ ใช่ครับ
ถือว่าเออเห็นว่า มันแบบโอ้ adapt หมดมีถุงดำมีที่ปากถุงอันนี้ใส่อะไรพี่ ไม่
มาใส่ของ
นะ
ตอนอาจารย์ต้องประมาณ
ทำไมเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวผมหลบรถก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนใจก่อนใจก่อนเดี๋ยวก่อนใจก่อนใจก่อน เฮ้ยเด็กๆให้นอนบ้างดิมันดึกก็ไม่นอนนะ
เราจะมีไอเดียอีกมากมายจากคุณผู้ชมนะครับก็ร่วมกันเสนอกันเข้ามา ได้เห็นอะไรที่
ผมก็ได้ความรู้นะ เราก็ได้ความรู้
ได้เห็นอะไรที่แตกต่างนะฮะ
นะ เราก็เอาได้มาเยี่ยม
จากวันปกติ
เพื่อนร่วมงานเราพี่แรงขอบคุณมากนะ นี่แหละคือ เส้นทางขยะ แล้วก็ บุรุษผู้ พนักงานผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ช่วยอันนี้ก็ปิดทองหลังพระจริงๆหนึ่งนะนะ เพราะทำให้ทุกอย่างหายไปเลยตื่นเช้ามาขยะหายหมด แต่คนที่ทำงานเนี่ยเที่ยงคืนถึงเช้ามืดดูแลให้พวกเรานะ โอเคขอบคุณพี่รันไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะน้องๆสวัสดีนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ได้ครับคุณผู้ชม บอกลากันไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับทุกคน